สบายดีทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่รับฟังรับชม พบมาพอกันอีกช่วงหนึ่งอีก กับกรม ชาแนล กรม ชาแนล มาพบมาพอกันอีกแล้ว ช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายๆนะช่วงบ่ายๆจะได้ เก็บอัฐิ เก็บอัฐิ คือเก็บกระดูกไปบำเพ็ญกุศล อยู่บ้านนะเก็บกุศลอยู่บ้าน บรรดา หลวงพ่อหลวงพี่ ครูบาอาจารย์และบรรดาญาติโยม มากหน้าหลายตาลูกเต้าลูกหลาน ลูกเต้าลูกหลานอยู่ในบ้านอยู่ในชุมชน มาร่วม การเก็บดูกในช่วงเย็นๆนะ สองโมงกว่าๆเก็บอัฐิเก็บกระดูกไปบำเพ็ญกุศลอยู่บ้าน เบิ่งพิธีบรรยากาศพิธีทำพิธี พออาจารย์ตาคีทำพิธี เก็บอัฐิเนาะ ช่วงนี้
នេះ
แกบอบู
នេះនៅចាស់ធ្វើយកខ្សាច់
มาจ้ะ จ้ะมาจับอินลบประมาณนี้ เออ คนลงเลยให้เธอไม่ล่าให้เน่า
No.
ให้รูปไม่ล่าให้ดูเน่า
No.
รูปไม่ล่าให้ดูเน่า เฮ้ยไปเน่า
มืออาจึงบูนความเล่น บายลุงโค
โอ้ เอกนามาติ
อาจารย์มันกำลังทำพิธีกันอยู่ช่วงนี้
เอ๊ะ เก้าอี้เหี่ยว
ยกเก้าอี้มาอ่ะเก้าอี้เยอะ
ตึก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 ตัล
โน่โน่โน่ยกว่าโน่เก้าอี้
ยอมมาติครับ
ยกว่าต้องปีหรอก
สองลักตุกมาใช้
ตะกี้อ๋อเนี่ยเก้าอี้นโมอยู่ไหน
เป็นการทำพิธีเส้นบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิ ป่าช้า ป่าซ่าอืม สิได้เก็บกระดูกเก็บอัฐิ เพื่อไปบำเพ็ญกุศลอยู่บ้านลูกเต้าลูกหลาน ในชุมชน มิตรสหาย หลายผู้หลายคน ได้มารวมกันเก็บอัฐิ นัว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 สลักสลักเจ๊ เป็นลองโน่เตะ คืออยู่มันให้บ่ เคยกินในรถสลักมัน
เกี่ยวมันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมันมันมัน
โน่
เก็บเก็บ
ปูน
เอาแต่
ปูน
ปูนน้ำมุย
อยู่ตัวไทยหน่วยตุกเตร่
การนุ่มบ้าน
หน่วย
มุยบ้าน
อยู่มัวดัก จุก ไอ้ใบกลุย น้าจากมวย จากมวยที่ปีหรอ
จับ จับไอ้ จับหน้าสายดินนั่นน่ะ
รองเท้าเหรอ
นกมวยนก
เป็นประเพณีปฏิบัติสืบทอด <laughs> การเก็บลูก เก็บอัฐิ ยามช่วงบ่ายๆ บ่ายๆ
นักรวมดิ มอนเล่นเพื่อโจรกรวม
ดาตราลุง ลุง ลุงดาตรา
นี่เกี่ยวกับอีมันนี่ก่อน
โอ้ยนั่งคุยครับ
ปีนจอก
โอ้ยห้องกับบ้านว่า
นี่ก็ขาปีเลย จอกเยอะมวยที่ปี
เราก็ก็วิบูลย์
เออนี่คือกัดกรอบให้
จริงมวยบ้านเรา
จริงไทย
ร้านนี้มันสู้
นะ
มันสวี จะคุยปรำ
เฮ้ยตั้งชื่อ
อ๋อเราเต้นก็ลึกเต้นหอย อ๋อลึกยังไง
รถตราเทศมซอยมซอยสรอย
สันโดยจับเธอในรุ่นสั้นเต็ก
โน่กินเต้นต้องเส้นนี่นะ จำกินเส้นนี่นะรุ่นสั้น เป็นบ้านเส้น
ดาวนาโตนนลบลาก็เขาก็ดาวนู่นปักไงปัก
บรรยากาศช่วงบ่ายๆโอ้ คือโชคดีเถอะเนาะมาถึง มองเหมาะพอดีเลย
โชคดี โชคดีระวัง พอดีขนาดเตือนมันโทษ
เออพระกิทาอดทนอยู่ท่า
มันกระเด้าจีนี่
มาเตรพอดีเลย
เออหัวหน้าก็กระเดาละฮะ
นะ ส่งให้ตาหน่อย
เลย
โอ้ลูกเอา อ่ะมอนกราบเออ
โอ้ยแสนนั่นโอ้ย
โอ้จ่อยเป็นรู้จ่อย
ก็ต้องแสนซ้ำเนาะ จำกี่แสนสั้น มวยเธอมุกบรอนไปว่ายืมดักกล้องเล่า
ต้องต้องต้องถามชื่อเพจแล้วนะคะ
ฮะ
จะได้เข้าไปกดไลค์
YouTube YouTube
จะเข้าไปจะได้เข้าไปกดติดตาม
ติดตามให้หน่อย ติดตามให้หน่อย กรมชาแนล กรมชาแนล
ต้องไปหาแล้วเนี่ย
พิมพ์กรมชาแนลก็ขึ้นเลยแล้ว ขอฝากติดตามด้วยนะ ฝากติดตามด้วย อุ้ยมีเอาซอเต้เหรอ
กราบเด้อกราบเด้อ
หน้าบองเลยต้องกุยปูนโนตรา ปูนโนชายเลย ลืมมันเงี้ยวก็ได้ไงนะเก้าจะนับบ่
เงี้ยวต้องปลาเต้ลูกเอา
มันอย่างน้าบ้านเก่าเก่าไงนะมันเงี้ยว มนกันนะปีรัง
นี่ กรอบคันโอเนี่ยก็เต้าลงเลย
มนมนปีรังมน
มันเรากรอบเป็นบ้าน ลงสัก
เออ
เอาลุกขึ้น
ได้ประมาณง่ายบ้านมุดตึกมันน้องได้เรื่องมันคำ มาเบาหน้าเบาตากันเนาะเบาตาเบา จมูกเบาหู
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจักขุอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนโอปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข
เป็นเบาะหูเบาะตาเบาะจมูกนะ
โสตะอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนโอปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข
นี่มวยลบ
เฮ้
นี่แน่
บักดาวกัดดิน
นี่มันลบนะ นี่มวยแน่
ลบนี่ลูก
นี่ร่ม
คานะอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนโอปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข พุทธาอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนโอปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข
หูเบาะตาและเบาะกายนะบัดนี้นะ เบาะปากเบาะกาย
กายอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนโอปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข
อืม อ่ะเก็บเก็บ
นั่นน่ะ เออเออ
ตามขั้นตอนเขา
จำพลักเนี่ยกัดเนี่ยมันน้องเนี่ยมันน้องมือเทียด อืมอ่า พลักเนี่ยเนี่ยมันน้องเนี่ยมันน้อง
จำกิมกันมันแปร
อืม ขีแปรให้เราแต่รำเลื่อย
ลือนี่มันเก็บที่ฮะ ซื้อเด็กเนี่ย จับดู nó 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 bạn
โอ้โอ้
ปักอันลิงลิง
อ่าการเสร็จสิ้นไปนี่ ลาย หน้าคนเล่นมัว
มุนมุนมุน
เนียนโว้ยมัวรึเทียดสันมัวรึเทียดมุนเก
เลือดเอ้ยม่อนม่อนเน้น ตึกเออนี่ตึก
โอ้โหจำเยอะอะไรลูก
ตะเลื่อม
ចាំលុយទៅនេះលុយនេះ โอ้จำรู้ พันห้า
ครับปรับคุณเนนละ
อ่ะเก็บลูกเก็บอัฐิกันช่วงบ่ายๆช่วง ให้ลุงพีเน้นเพิ่นเก็บก่อนเนาะลูกพีเน้นเก็บก่อน
เออแม่ส้มกุญจาบานเรื่องจางจาบานเรื่องเทียดเลยเออเทียด
แค่นี้แหละ
สบาย
เอาคนละกำนัดก็พอ
ล้างมือก่อนลูก
เต้าหน้าโกนโกนโจล หน้ากอดโกนกอดเจ้าโจลเต้ารือสั้นเต้า นโมพลาโมเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยมานองเนี่ยมานอง เออตรัวใดน้อยตรัวตัวข้างน้อยละ เออเออ
เออเปลี่ยนเนี่ยหมวก
อ่ะครับเก็บลูกเก็บอัฐิ อ่าลูกเต้าลูกหลานเพื่อไปบำเพ็ญกุศล เพื่อไปเป็นกุศลอยู่บ้านอยู่เฮือน นี่แหละประเพณี ประเพณีเคยเฮ็ดเคยทำเคยสร้างกัน อ่าบ้านเนี่ยมือกันนัดมือกันนัดก็ยั่วนะ
ว่าจะไปก็คอยไหว้ถึงเออ
ห้อง
ไปถึงระยอง
เกณฑ์นะบ่ต้องเคยของหลวง กลับเลย
อืม
ไปเอาไปลูกพี่น้องกันช่วยดูแลกันไป
อ่ะน้ำเตือนบ้านรือโกนโกนหม้อโจลหม้อ
วันนี้ให้หมอมาทำให้หมออนามัย
อะไร หมอก็ไม่มาทำหรอก
จับรอรอนาง
จับใบเวน จับเข่าพาเวนเด้อเก็บกะทิมาแล้วก็ไม่จับเข่าพาเวนกัน
สบาย เด็กเหมือนซองเหมือนนมมันเนียก เกือบทุกอย่าง
ดาวเต้แต่กันรอบลั่นเอง อ่าเก็บดูกันแล้วบัดนี้ เพื่อเอาไปบำเพ็ญกุศลอยู่ว่าอยู่บ้านอยู่เฮือน อ่า สมอยู่บ้านอยู่เฮือนกันทั้งหมด บัดนี้
นี่นี่นั่นนี่รถสแลง
ลูกเต่าเหล่าล้าน พากันจับเขาพาเว้น เพื่อไปตรวจอุทิศส่วนกุศลให้
จับពីមុខនេះ មិនគេចាប់ទៅ ដាក់មកនោះ ចាប់ពីនោះដាក់មកនេះចេអឺមានអេង
ได้อยู่ได้กินกัน โอ้จับอีนี่ตัวได้หน่วยบ่เออหน่วย
ចា មិនចាប់ ពីនេះមកនេះ
เออจับตัวข้างนอกบ่
เดี๋ยวเว้ยมันចាប់ไปវិញតាម
เรื่องอยู่อันนี้ตัวกรวบสังกัดตุก
ដឺមកបាយទៀតផលដឺ
เออเจ้าวะ
ចាប់បនហើយហើយនេះកាយនេះវិញកាយមាននំដូងលងដូងត្រាវគ្រប់អស់អេងនេះចាប់មកនេះមិនបងយកមកនេះវិញអស់ចាប់ពីនោះមកនេះអស់
อ่า คือดูก็เป็นเสร็จพิธีเสร็จเรียบร้อยยังแต่ให้อัฐิเข้าบ้านมาเนี่ย อัฐิเข้าบ้านเพื่อไปบำเพ็ญกุศล แค่นี้ก่อนเนาะแค่นี้ก่อนก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน สบายดีอยู่ดีไม่แห้งกันทุกผู้ทุกคน ทั้งในและต่างประเทศที่รับเบิ่งรับชมเนาะ ในประเทศไทย นอกประเทศต่างประเทศที่รับเบิ่งรับชม ก็ขอ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ กดติดตาม เพื่อ สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆกันออกมาเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้สำบายดี